กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนค่ะ เจริญธรรมครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้อง ทุกท่านนะคะ จริงๆตกรอบตั้งแต่รอบเช้าที่พี่นิดหน่อยเรียกชื่อ <laughs> คือจะ เอ่อพอดีมีโทรศัพท์ด่วนเข้ามาไปรับโทรศัพท์กลับมาก็เป็นอีกท่านหนึ่งก็โอเควางใจไปไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเอ่อขออภัยหลายๆท่านนะคะ เพราะว่าจริงๆคือเรื่องนี้คืออยากพูดค่ะ <laughs> นะคะ อยากสอบเพราะว่า เอ่อเราก็คิดว่า พอดีมันมันตรงกับเรื่องความกล้านะคะ ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยเนาะ <laughs> ขออภัยค่ะ ชื่อประภัสสรชาญชัยชูจิตนะคะ ชื่อเล่นจวง ชื่อทางธรรมเพียรพิมพ์พุกค่ะ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาโท สถาบันวิชารามนะคะ ก็เรื่องที่จะพูดเนี่ยค่ะ ก็คือคิดว่าอยากพูดวันนี้ เพราะว่ามันเป็นความกล้า ความกล้าที่ พูดว่าเรา เกือบจะเอาชีวิตแม่มาเสี่ยงกับเรา <laughs> นะคะ ก็คือเรื่องเนื่องจากว่าพี่สาวเสียชีวิตนะคะ ก่อนหน้านี้ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะบอกแม่ได้ เนื่องจากว่าแม่ก็มีอาการทางด้านหัวใจหนึ่งนะคะ แล้วแม่ก็เป็นคนที่วิตกกังวลมาก เรื่องนิดเดียวแม่ก็จะไปคิดวิตกกังวลเยอะมาก แล้วก็แม่กับพี่สาวก็คือเขาอยู่ด้วยกันมาตลอดเวลานะคะ อยู่กันมา ตลอดเราต่างหากที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ทีนี้วันหนึ่งเมื่อเราพาพี่สาวมารักษาที่กรุงเทพ แล้วพี่สาวก็เป็นมะเร็ง ขั้นสี่ระยะแพร่กระจายใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องมาเสียชีวิตกับเราอะค่ะนะคะ มาเสียชีวิตกับเรา เราก็บอกแม่ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ พี่สาวเสียชีวิตไปสองวันแล้วค่ะ <laughs> คือแบบตอนนั้นมันเหมือนกับอะไรที่มามามาหนักมากสำหรับเราว่า เออเราบอกบอกแม่ไม่ได้ เรากังวลว่าแม่จะเป็นอะไรใช่ไหมคะ แต่ทีนี้พอสองวันที่ที่ที่เราหนักอยู่ ก็ฟังอาจารย์นะคะ ก็ฟัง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  ทีนี้มันเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ ก็คุยกับพี่น้องปรึกษากัน พี่น้องก็บอกว่ายังไม่น่าจะบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนสุดท้ายวันที่สองนี่ไม่ไหวแล้ว เราต้องบอกแล้วค่ะ ก็คือต้อง รวบรวมความกล้าที่จะบอกว่า พี่สาวเสียชีวิตแล้ว ทีนี้ การบ้านของเราก็คือว่าเราจะพูดอย่างไรที่จะไม่ให้แม่สะเทือนใจกับคำว่าเสียชีวิตของพี่สาวใช่ไหมคะ ก็พยายามที่จะคิดคำพูดคิดคำพูดเราก็คิดไม่ได้อะค่ะ จนจน แวบหนึ่งอะค่ะ ก็นึกถึงอาจารย์หมอ <laughs> อาจารย์หมอจะเคยพูดคำว่ากราบพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ ก็เลยใช้คำนี้กับคุณแม่ค่ะ ก็พูดกับคุณแม่บอกว่า ตอนนี้ พี่สาวไปกราบพระพุทธเจ้าแล้ว ซึ่งซึ่งก็ทำให้แม่เนี่ยแบบสงบอะค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบมีอาการที่แบบวิตกกังวลอะไรมากเกินไปนะคะ ก็คิดว่า ตอนนั้นคือคิดว่าเราเนี่ยถ้าเกิดแม่เป็นอะไรอีกคนนี่คือเราเลยแหละ เป็นคนที่ทำให้ท่านจะต้องมีเป็นเป็นไปอย่างนั้นใช่ไหมคะ พอพูดคำว่ากราบพระพุทธเจ้า พี่สาวไปกราบพระพุทธเจ้า แม่นิ่งอะค่ะ แม่นิ่งแล้วก็เหมือนกับแม่จะเข้าใจว่าความหมายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เลยทำให้ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
โอ้เป็นปัญญาของเราเลยนะคะ ที่ในการที่จะเลือกใช้ศัพท์แล้วตรงกับสภาวะของแม่ด้วย คือแม่รับรับศัพท์คำนี้ได้ ด้วยความแบบสงบได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ อนุโมทนากับพี่จวงค่ะ ได้ดูแลบำเพ็ญพี่น้องนะคะ
ค่ะ
พี่น้องที่เจ็บป่วยพี่จวงได้อยู่บำเพ็ญญาติพี่น้องนะคะ
ค่ะ
ที่จะมาร่วมกิจกรรม ก็พอมีโอกาสก็จะสรรมาร่วมกับพวกเราเลยนะคะ ค่ะ ในวันนี้อ่านในแชทค่ะ พี่นกคะ
อ่า
มีแชทหนึ่งที่จากป้าสุรางค่ะ ป้าสุรางบอกว่ากราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพ เจริญธรรมคุรุทุกท่านค่ะ ขอรายงานตัวค่ะ การออกจากความกลัวมาเผชิญความกล้า คือหลายวันมาแล้วไม่สามารถเข้าซูมได้เลย ปล่อยวางไม่ได้ไม่เป็นไร ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางว่าไม่ได้ไม่เป็นไร เข้าได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ปรากฏว่าวันนี้หลานอยู่บ้านให้ช่วย เลยได้ฟังเป็นวันสุดท้ายก็ถือว่าโชคดีอยู่ ขอบคุณวิบากดีค่ะ แล้วก็ได้เห็นป้าสุรางยกมืออยู่นะคะ แต่จากนั้นน่ะ
ครับยังยังอยู่ฮะป้าสุรางยังอยู่นะครับ
ค่ะป้าสุรางมาเจอกับพวก